สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ วันนี้เนี่ยเรามากันทั้งหมด2คนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เนี่ยเราจะพา PFC เนี่ยไปนั่งห้างของพี่แฝดนะครับผม
ครับ ก็
ก็ เราเนี่ยไม่ได้มากันนานแล้วนะครับผม
ใช่
แล้วก่อนเนี่ยที่เราจะไปนอนป่าลึกเนี่ยเราก็มาเจอห้างพี่เล็กใหญ่นะเราก็เลยนอนในห้างพี่เล็กใหญ่เลยนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็ตกดึกเนี่ยเราเจอ
หญิงปริศนาทุกคน
ใช่
เหมือนมาขอเรากินข้าวนะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เรียกเราแล้วก็บอกว่าหิวข้าวแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลงไปนะเพราะว่า
ใช่ครับผม
มันดึกแล้วทุกคนเราไม่กล้าลงไปนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าผีป่ากันแน่ตอนนั้นแต่
ครับผม
วันนี้เรามาในช่วงกลางวันนะน้องมอส
ใช่ครับพี่ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยทำให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผม
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็
ไปครับพี่ๆครับ
ถ่ายอยู่ในน้ำเจอกันไปเรื่อย
นี่นะเราเดินมา
ก็
กลางน้ำนะ เดินตาม
ที่แต่
ริมน้ำนะพี่ๆครับ
ใจดี
ก่อนเรามากันนี่ก็ ช่วงเช้านะ ตอนนี้ก็ยังไม่เย็นมากเลยนะครับพี่ๆครับ ก็ฝนตกแรงเนี่ยก็น้ำจะขุ่นหน่อยนะพี่
น้องมอสน่าจะต้องเดินขึ้นไปนี่นะ
ทางไหนพี่ทางนี้นะ
คือก็เดี๋ยวเราล้อไป ยังจำได้ไหม
จำได้พี่
เดี๋ยวเราต้องเดินเลาะน้ำไปนะ
วัวบัง
ไม่เดี๋ยวเดินทางนี้น้องมอสเผื่อเราโชคดีอาจจะเจอเห็ดก็ได้นะ
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้
ช่วงนี้เนี่ยเห็ดเริ่ม
เห็ดเริ่มออกแล้วทุกคนแต่ว่า
ขึ้นแล้วนะครับพี่
เห็ดกระจายแล้วทุกคนไม่ใช่เห็ดหมู ป่าตรงนี้เห็ดน่าเห็ดเยอะเลย
ไม่รู้ว่าป่าแถบนี้เนี่ยจะมีเห็ดหรือเปล่านะ
พอจำทางได้ไหม
พอจำได้พี่
แต่ว่าห้างเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากน้ำนี่นะน้องมอส
ใช่พี่ ก็ มีกระเป๋าเนอะ ยี่ด้วยมั้ง
เรื่องใส่เรือ
คุณเด้อ ไม่ได้ละ
มันต้องขึ้น
ได้ซอยเวียดได้ละพักสิละ
มันต้องขึ้นเขาฝั่งนี้หรือเปล่านะมั้ง จำไม่ได้เลย นี่นะตอนนี้เราก็สับสนเส้นทางนะทุกคนเพราะเราไม่ได้มานานนะ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวนะ
โลแล้วเนาะ
หรือว่าเราเดินเลยขึ้นมาละ
เออ นี่เหมือนผม
ตอนนี้เรากำลังปรึกษาเส้นทางเลยทุกคน
ใช่นะ ไม่รู้ว่าเราเดินเลยมาหรือเปล่า
ต้นไม้ต้นนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ
ใช่
ดูสิเหมือนมีคนมาตัดไปด้วยนะ
โอ้
เก่าแก่มากแล้วเนี่ย
เป็นต้นอะไรไม่รู้นะ
นั่นนะคะ โอ้โห ใหญ่กว่านี้ มอสเห็นแล้ว นางตะเคียนเลย ดูใหญ่มาก
โอ้แต่ใหญ่จริง
อายุน่าจะ หลายปีนะ
หลายปีอะถึงจะ
ใช่ พันปีน่าจะได้มั้งดูทรง
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอหาเส้นทางกันต่อนะถ้าเกิดเรามั่นใจเส้นนั้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะ เดินไปก็จะถ่ายให้พี่ได้ดูนะครับผม ไปสมมติไปหาทางกัน
ไปพี่ พี่ครับ ก็เหมือนเราเนี่ย เจอแล้วนะ
เดี๋ยวมา
เหมือนเราเนี่ยจะเจอแล้วนะครับพี่
เหมือนเราจะเจอเส้นทางที่เราจะขึ้น
เหมือนเราจะจำทางได้แล้วนะ
แต่ว่าไม้ไม่รู้ว่า ไม้ต้นไหน
ไม้นี่ก็
ลองพูดเลยนะตรงนี้
ไม่รู้ว่าใครมาตัดนะครับ เพียบเลยนะครับพี่
สวยนะครับ น่าจะเส้นนี้นะบอส
ไป น่าจะทางนี้แหละพี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ พี่นะ มันมีใครอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
มีใคร
เฮ้ย มันน้องฟ้าใสเลยพี่
เฮ้ย
น้องฟ้าใสมาได้ไงเราไม่เคยพาน้องมาเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ไหม คนเห็นไหมเหมือนฟ้าใสมาก
ใช่พี่โอ้
แล้วทำไมถึงไม่อยู่กลางป่าเลยทุกคน
เราไม่เคยพามาเลยนะ
ใช่แล้วเมื่อกี้พามา แล้วทำไมนิ่งขนาดเนี้ย
เออ
สมอส
มาได้ไงอะ
ฟ้าใส ใช่ฟ้าใสไหม
ฟ้าใส
มาที่นี่ได้ไง น้องฟ้าใส จำพี่ได้เปล่า มอส
เฮ้ย
แล้วทำไมฟ้าใสถึงมาอยู่นี่
ใช่
เราไม่เคยพามานี่นะ
ใช่พี่ ไม่รู้ว่ามาได้ไงนะ
แล้วอยู่มานี่ได้ไงนี่ก็ไม่ใช่ว่า จะใกล้ๆนะทุกคนกลางป่าลึกนะทุกคน
ใช่แล้วก็น้องไม่ได้ตามเรามาด้วย
อีก ใช่ไม่ได้ตามมาไม่ตามมาเพราะว่าน้องฟ้าใสอ่ะอยู่กับพี่สาวผมนะพี่สาวเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนะ
แล้วมาได้ไง
เป็นไปไม่ได้ที่จะสะกดรอยเรามาที่นี่เป็นไปไม่ได้นะมอสระวังตัวนะ
ใช่พี่ โอเคพี่
แล้วแกนิ่งมากทุกคน
ใช่ยืนนิ่งเลยนะ
ยืนนิ่งเลย
โอ้ย
ฟ้าใส มาทำไม
อย่ามา อย่ามา
เรื่องสิเหรอ นี่ไง ต้องมีกู
เดี๋ยวมาไป
เฮ้ยนิ่งเลยทุกคน
มานี่ได้ไงฟ้าใส
ทุกคนเจอไหม
นิ่งเลยนะพี่
ทุกคนดูนะว่าใช่น้องฟ้าใสไหม แล้ว อยู่ในกลางป่าเลยทุกคนเป็นไปไม่ได้
โห มันก็ไกลนะ
ใช่ ฟ้าใส ฟ้าใส ไม่ใช่แล้วนะมอส
เรียกก็ไม่ได้ยินนะเรียกก็ไม่ขานตอบรับเลยนะ
ได้ยินแต่ว่ามันเหมือนไม่ได้ยิน
ไม่ตอบ
เดี๋ยว ขึ้นไปดูน้องเลยนะ แต่ว่าต้องระวังตัวน้องมอส
ใช่พี่
ที่นี่มันไว้ใจไม่ได้นะ
ใช่
มันดีท้องอยู่อะ
อ่ะ ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูน้องหน่อยพี่จ้ะ
ได้ไหมเดี๋ยวพี่ขึ้นไปน้องมอส
ไปพี่ ฮะ
ขึ้นไปได้ไหมเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ได้พี่ได้
ใส่ผ้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค
อย่ามายุ่งกูพวกมึงออกไป
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยน้องมอสน้องมอส
ล็อกเฮ้ย
เฮ้ยเขาพูดแล้วว่ะ
เฮ้ย
น้องมอสน้องมอสพาน้อง
ไปลงพี่
นี่แล้ว
เฮ้ย
เอาใช่ใช่ใช่ เฮ้ยน้องมอส
ไปเร็วลงพี่ เฮ้ยดีดี ยืนมา
น้องมอส
โอ้ย
เฮ้ยน้องมอสไปมา คนมาตั้งคน
เกี้ยน้องโยนไม้ใส่เรานะ
มันยืนนิ่งเลยทุกคน นั่น เราไม่ได้เข้าไปยุ่งนะทุกคน
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มอส เราเจอเมื่อกี้น้องฟ้าใส
ใช่
แล้วทำไมผมยาวขนาดเนี้ย ไม่ใช่แล้วน้องมอสไม่ใช่แล้วระวังตัวนะ
เราภาพลวงตาเมื่อกี้
เมื่อกี้ภาพลวงตาเหรอ
น่าจะใช่
เจอไหม
เอาไงดี
คุณเจอไหม คล้ายๆเด็กป่าแล้วคุณป่ามากตอนแรกเราเห็นเป็นน้องฟ้าใสนะ
ใช่
ผมยาวมาก คุณเจอไหม มอสพี่ว่าห้างนี้ไม่น่าปลอดภัยแล้วแหละ
ฮะ ใช่พี่
ถ้ามันยังไม่มืดเราต้องรีบกลับบ้านนะมอส เฮ้ย มันนี่เรื่องมอส
ไป
เหนื่อยใจป่ะ
เฮ้ย
มันหัวเราะเยาะเย้ยนะทุกคน
ใช่หัวเราะเยาะเย้ย
เป็นหัวเราะใหญ่ มันวิ่งไปแล้วนะ คือมันยืนเหมือนเฝ้าไม่ให้เราขึ้นไปในห้างของมันนะทุกคน
ใช่พี่
ที่นี่มันที่ของกู ทำไมพวกมึงต้องมาอยู่ที่นี่ด้วย
ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม
ได้ยินไหม ได้ยิน ได้ยินพี่
คนได้ยินไหม เหมือนเขาไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งจริงนะ
ใช่
น้องมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ มันจ้องเลย
น้องมีที่นี่ได้ไง
ไม่ต้องยุ่ง
มันบอกมันต้องยุ่งพี่
โอเคงั้นเราต่างคนต่างอยู่นะ โอเคไหม
ถ้าพวกมึงมาอีก กูจะเอาพวกมึงให้ตาย
เอาไงดีพี่
เขาบอกว่าไม่ให้ยุ่งไม่ยุ่ง
ให้เรา
จริงๆเราแค่มาแบบว่าหน้าห้างบรรยากาศนะ
ใช่
กลางป่าลึกนะทุกคนเพราะว่าในเมื่อเขาไม่ให้เรามายุ่งเราก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเองนะ เราก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคน
ใช่ครับ
หิวอะไรไหมกินขนมไหม กินขนมไหม หนู
ไม่หิว
นี่แต่ท่าทางเสียงเลียนแบบมาเป๊ะเลย
ใช่พี่
เหมือนฟ้าใสมากทุกคน
เสียงเหมือนมาก
เนยแจะ มาเลย
ไปพี่
ไปน้องมะ
ไปพี่
มาแค่นี้ค่ะ
ไป
แต่ไม่รู้ว่าที่เราเจอแรกๆเนี่ย เหมือนฟ้าใสมากไม่รู้เป็นภาพลวงตาหรือเปล่านะทุกคน
ใช่
ไป ไปค่อยๆค่อยๆย่องไป เขายังอยู่นะทุกคน เขายังอยู่นะ
ได้ยินเสียงไหมพี่ น้องแกร้องไห้นะ
ไปยังมาไปเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่นไปถ้ายิ่งร้องไห้โหยนี้ไม่ได้เลยไป
ไปพี่
รีบกลับละ โอเคทุกคน ผมว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้ว
โอเคครับพี่ เดี๋ยวเราเนี่ย ต้องรีบกลับบ้านนะ เพราะ ถ้าเรายัง อยู่แบบยิ่งดึกเนี่ยยิ่งอันตรายนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็เย็นแล้วนะครับพี่ๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยต้อง รีบเดินทาง ต่อไปอีกไกลเลยนะ พี่ดาได้ยินไหม
ตรงนี้เขามองมั้งนะ
เมื่อกี้น้องแกบอกอะไรไม่รู้นะ โอเคครับผมเดี๋ยว
คือมากแต่ไม่ใช่
เรา ต้องรีบกลับบ้านอีกแล้วนะ โอ้น่ากลัวมาก ก็คือที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เป็นน้องฟ้าใสใช่ไหม ก็คือเป็นภาพลวงตานะพี่ครับ โอ้
แต่ว่า
นี่ก็ไกลมากเลยนะ ก็ถ้าน้องฟ้าใสมานี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปผมคลิปแรกผมก็ขอพี่ๆคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามให้ผมและพี่จินดาด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม